สวัสดีครับคุณผู้ชมในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงวินัยและโทษทางวินัยของพนักงานส่วนท้องถิ่นกันนะครับ คำว่าพนักงานส่วนท้องถิ่นก็หมายถึงพนักงานในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆนะครับเช่น องค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือเราเรียกย่อๆว่าอบจ.นะครับ พนักงานเทศบาล พนักงานขององค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบต.นั่นเองนะครับ ทีนี้คำว่าวินัย หมายถึงอะไร และโทษทางวินัยสำหรับ ข้าราชการพนักงานส่วนท้องถิ่นมีอะไรบ้างนะครับ ใน เรื่องของมาตรฐานทางวินัยเนี่ยนะครับก็จะเหมือนกันทั้ง ท้องถิ่นทั้ง3ประเภทนี้เลยนะครับ ซึ่งคำว่าวินัยเนี่ย ก็หมายถึงการควบคุมความประพฤติ ให้เป็นไปตามระเบียบกฎเกณฑ์แบบแผน ความประพฤติที่กำหนดให้ข้าราชการจะต้องยึดถือและปฏิบัตินะครับ เพราะฉะนั้นนะครับข้าราชการจะต้องยึดถือและปฏิบัติเช่น การกำหนดให้ข้าราชการจะต้องมีความซื่อสัตย์สุจริต การตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ราชการ การรักษาความลับของทางราชการ และนอกจากนี้วินัยก็ยังหมายถึงลักษณะเชิงพฤติกรรม ที่แสดงออกมาว่าสามารถจะควบคุมตนเองให้อยู่ในกรอบของวินัยตามที่กำหนดเอาไว้ในกฎ ในระเบียบดังกล่าวได้ด้วยนะครับ ซึ่ง เมื่อเราพิจารณาบทบัญญัติของกฎหมายที่เกี่ยวข้องก็จะพบว่าความผิดทางวินัยของข้าราชการนั้นมี2ระดับนะครับ ก็ได้แก่ความผิดวินัยอย่างไม่ร้ายแรง และวินัยอย่างร้ายแรงนั่นเอง ซึ่งถือเป็นฐานในการกำหนดโทษทางวินัยสำหรับข้าราชการท้องถิ่นเนี่ยนะครับเขาก็มีอยู่5สถาน โดยเขาแบ่งระดับความผิดวินัยก็คือถ้าเป็นความผิดวินัยอย่างไม่ร้ายแรงเนี่ย ก็จะเป็นโทษทางวินัย ก็ได้แก่ภาคทัณฑ์ นะครับ ภาคทัณฑ์เขาจะใช้กรณีเป็นความผิดวินัยเล็กน้อยและ โทษตัดเงินเดือนและก็ลดขั้นเงินเดือนนะครับเพราะฉะนั้นความผิดวินัยไม่ร้ายแรงเนี่ย ก็จะประกอบไปด้วยการภาคทัณฑ์การตัดเงินเดือนการลดขั้นเงินเดือน ทีนี้เรามาดูความผิดวินัยอย่างร้ายแรง ก็จะได้แก่โทษปลดออกและไล่ออก ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นความผิด ทางวินัยร้ายแรงนะครับก็คือปลดออกและไล่ออกนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับ โดยสรุปแล้วเนี่ยโทษทางวินัยมี5สถานสำหรับ ข้าราชการพนักงานท้องถิ่น ก็คือ ภาคทัณฑ์ตัดเงินเดือนลดขั้นเงินเดือน อันนี้ไม่ร้ายแรงนะครับส่วนความผิดร้ายแรงก็ได้แก่โทษปลดออกและก็ไล่ออกนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูความผิดทางวินัย ซึ่งความผิดทางวินัย เมื่อพิจารณาตามประกาศคณะกรรมการกลาง เรื่องมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับวินัยและการรักษาวินัย การดำเนินการทางวินัยพ.ศ. 2558 เนี่ย ฐานความผิดทางวินัยเขาก็ยังสามารถแยกออกเป็นกลุ่ม ดังนี้นะครับก็คือกลุ่มวินัยต่อประเทศชาติวินัยต่อประชาชนวินัยต่อผู้บังคับบัญชาวินัยต่อผู้ร่วมงาน แล้วก็ วินัยต่อหน้าตำแหน่งหน้าที่ราชการแล้วก็วินัยต่อตนเองนะครับ ก็ได้แก่ 1. จะต้องสนับสนุนการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 2. จะต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเที่ยงธรรม ก็ได้แก่ห้ามมิให้อาศัย หรือยินยอมให้ผู้อื่นอาศัยอำนาจหน้าที่ราชการของตนหาประโยชน์ หรือปฏิบัติ หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงต่อผู้ใด ผู้หนึ่งผู้ใด หรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต เป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรงนะครับข้อนี้นะครับ ต่อมานะครับ 3. จะต้องตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ให้เกิดผลดีหรือความก้าวหน้าแก่ราชการ 4. ต้องปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความอุตสาหะเอาใจใส่ ระมัดระวังรักษาประโยชน์ของราชการ และต้องไม่ประมาทเลินเล่อในหน้าที่ราชการ ทั้งนี้การประมาทเลินเล่อในหน้าที่ราชการที่เป็นเหตุให้เสียหายแก่ราชการอย่างร้ายแรง ก็ถือเป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรงด้วย นะครับ 5. ต้องปฏิบัติหน้าที่ราชการให้เป็นไปตามกฎหมายกฎ ระเบียบของทางราชการมติคณะรัฐมนตรี และนโยบายของรัฐบาล นอกจากนี้การจงใจไม่ปฏิบัติหน้าที่ราชการให้เป็นไปตามกฎหมาย กฎ ระเบียบของทางราชการมติคณะรัฐมนตรี และนโยบายของรัฐบาลอันเป็นเหตุให้เสียหายแก่ราชการอย่างร้ายแรง ถือเป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรง 6. ต้องสนใจและรับทราบเหตุการณ์เคลื่อนไหว อันอาจจะเป็นภยันตรายต่อประเทศชาติและต้องป้องกันภยันตรายนั้นจนเต็มความสามารถ ทั้งนี้เนี่ยในพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือน พ.ศ. 2551 ไม่มีฐานความผิดนี้นะครับ ต่อมา 7 จะต้องรักษาความลับของทางราชการ และการเปิดเผยความลับของทางราชการที่เป็นเหตุให้เสียหายแก่ราชการอย่างร้ายแรงถือเป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรง 8. ต้องปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา ซึ่งสั่งในหน้าที่ราชการโดยชอบ แต่ถ้าหากเห็นว่าการปฏิบัติตามคำสั่งจะทำให้เสียหายแก่ราชการ หรือไม่รักษาประโยชน์ของทางราชการ หรือเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ต้องเสนอความเห็นเป็นหนังสือไปยังผู้บังคับบัญชาทบทวนทันทีนะครับ และถ้าผู้บังคับบัญชายังยืนยันตามคำสั่งเดิมเป็นหนังสือ ต้องปฏิบัติตามนะครับ ตรงนี้ไม่ผิดวินัยฐานนี้ หรืออาจจะมีเหตุลดหย่อนโทษได้นะครับ ทั้งนี้ การขัดคำสั่งผู้บังคับบัญชาอันเป็นเหตุให้เสียหายแก่ราชการอย่างร้ายแรงถือเป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรง 9. ต้องไม่กระทำการข้ามผู้บังคับบัญชาเหนือตน เว้นแต่ผู้บังคับบัญชาเหนือขึ้นไปเป็นผู้สั่งให้กระทำ หรือได้รับอนุญาตเป็นพิเศษชั่วคราว นะครับก็หมายความว่าเรามีหัวหน้างาน นะครับ ปรากฏว่าหัวหน้างานไม่ได้สั่งนะครับแต่หัวหน้าที่สูงขึ้นไปมากกว่าระดับหัวหน้า งานเนี่ยนะครับเป็นผู้สั่ง ตรงนี้ถือว่าก็ทำได้นะครับเมื่อได้รับอนุญาต เป็นบางครั้งเป็นคราวหรือชั่วคราวนะครับ ต่อมา 10ต้องไม่รายงานเท็จต่อผู้บังคับบัญชาทั้งนี้นะครับ การรายงานเท็จต่อผู้บังคับบัญชาเป็นเหตุให้เสียหายแก่ราชการอย่างร้ายแรงถือเป็นความผิดวินัยร้ายแรง 11 ต้องถือปฏิบัติและปฏิบัติตามระเบียบและแบบธรรมเนียมของทางราชการ 12 ต้องไม่ละทิ้งหรือทอดทิ้งหน้าที่ราชการ ทั้งนี้ การละทิ้งหรือการทอดทิ้งหน้าที่ราชการโดยไม่มีเหตุอันสมควร อันเป็นเหตุให้เสียหายแก่ราชการอย่างร้ายแรงถือเป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรง หรือละทิ้งหน้าที่ราชการติดต่อในคราวเดียวกันเป็นเวลาเกินกว่า15วัน โดยที่ไม่มีเหตุผลอันสมควรนะครับติดต่อกัน15วัน หรือโดยมีพฤติการอันแสดงถึงความจงใจไม่ปฏิบัติตามระเบียบของทางราชการ ถือเป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรงนะครับ 13 ต้องสุภาพเรียบร้อยรักษาความสามัคคีไม่กลั่นแกล้งกัน และจะต้องช่วยเหลือกันในการปฏิบัติราชการ 14 ต้องต้อนรับให้ความสะดวกให้ความเป็นธรรม ให้การสงเคราะห์แก่ประชาชนไม่ดูหมิ่นเหยียดหยามกดขี่ข่มเหงประชาชนผู้มาติดต่อราชการ ทั้งนี้การดูหมิ่นเหยียดหยามกดขี่ข่มเหงประชาชนผู้มาติดต่อราชการอย่างร้ายแรงถือเป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรงนะครับ 15 ต้องไม่กระทำการหรือยินยอมให้ผู้อื่นกระทำการหาผลประโยชน์ อันอาจจะทำให้เสียความเที่ยงธรรม หรือเสื่อมเสียเกียรติศักดิ์ของตำแหน่งหน้าที่ราชการของตน 16 ต้องไม่เป็นกรรมการผู้จัดการหรือผู้จัดการหรือดำรงตำแหน่งอื่นใดที่มีลักษณะคล้ายคลึงกัน ในห้างหุ้นส่วนหรือบริษัท 17 ต้องวางตนเป็นกลางทางการเมืองในการปฏิบัติหน้าที่ราชการและในการปฏิบัติ การอื่นที่เกี่ยวข้องกับประชาชน 18 ต้องรักษาชื่อเสียงของตนและรักษาเกียรติศักดิ์ของตำแหน่งหน้าที่ราชการของตนมิให้เสื่อมเสีย โดยกระทำการอันได้ชื่อว่าเป็นผู้ประพฤติชั่ว ทั้งนี้การกระทำผิดอาญาจนได้รับโทษจำคุก หรือโทษที่หนักกว่าจำคุก เว้นแต่เป็นโทษสำหรับความผิดที่กระทำโดยประมาทหรือความผิดลหุโทษ หรือกระทำการอื่นใดอันได้ชื่อว่าเป็นผู้ประพฤติชั่วอย่างร้ายแรง ถือว่าเป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรงนะครับ 19 ข้าราชการส่วนท้องถิ่นต้องไม่กระทำการอันเป็นการล่วงละเมิดหรือคุกคามทางเพศ โดยกระทำการประการใดประการหนึ่งต่อไปนี้ ต่อข้าราชการพนักงานส่วนท้องถิ่นด้วยกัน หรือร่วม ปฏิบัติราชการ หรือผู้ร่วมปฏิบัติราชการ ไม่ว่าจะเกิดขึ้นในหรือนอกสถานที่ราชการ โดยผู้ถูกกระทำมิได้ยินยอมต่อการกระทำนั้น หรือทำให้ผู้ถูกกระทำเดือดร้อนรำคาญนะครับ ก็ได้แก่วงเล็บ1กระทำการด้วยการสัมผัสทางกายที่มีลักษณะส่อไปในทางเพศ เช่นการจูบการโอบกอดการจับอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งเป็นต้น วงเล็บ2กระทำการด้วยวาจาที่ส่อไปในทางเพศ เช่นวิพากษ์วิจารณ์ร่างกาย พูดหยอกล้อพูดหยาบคายเป็นต้น วงเล็บ3กระทำการด้วยอากัปกิริยาที่ส่อไปในทางเพศเช่นใช้สายตาลวนลาม การทำสัญญาณหรือสัญลักษณ์ใดๆเป็นต้น วงเล็บ4การแสดงหรือสื่อสารด้วยวิธีการใดๆที่ส่อไปในทางเพศเช่นแสดงรูปลามกอนาจาร ส่งจดหมายข้อความหรือการสื่อสารรูปแบบอื่นเป็นต้น วงเล็บ 5 การแสดงพฤติกรรมอันใดที่ส่อไปในทางเพศ ซึ่งผู้ถูกกระทำไม่พึงประสงค์ หรือเดือดร้อนรำคาญ การล่วงละเมิดหรือการคุกคามทางเพศนี้เนี่ย อันเป็นเหตุให้เสียหายแก่ราชการอย่างร้ายแรง ก็ถือเป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรงนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือความหมายของคำว่าวินัย นะครับ และก็โทษทางวินัย แล้วก็ วินัยของ ข้าราชการพนักงานส่วนท้องถิ่นนั่นเองนะครับ